นั่น
อ๋อสองห้า
จานุ
เมื่อกี้มันแปดแปดหนึ่งไอ้นี่มันแปดแปดแปดหนึ่งเมื่อกี้มันมาเมื่อกี้นนจอดมันแปดแปดหนึ่ง
ไหน แปดแปดหนึ่ง
ครับ
โอ้
นี่มันมาแปดหนึ่งเมื่อกี้มันจอดเมื่อกี้นี่แปดแปดหนึ่ง
บ่ ทีนี้ก็แปดหนึ่งเลย
อืม นี่ก็แปดหนึ่งไอ้นั่นก็หนึ่งแปด
โอ้โหชอบเลยทีนี้ชอบเหมือนผมเลย
อันนี้บ้านเลขที่ผมนี่บ้านเลขที่ผมสามแปดหนึ่งนี่
เออ
บ้านเลขที่ดวงประทีปใจงามเนี่ยบ้านเลขที่สามแปดหนึ่งทับหกไหม
เออ เออครับโอ้
ดูได้เลยอยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งแปดสามนี่
ครับ เลขไหน
บ้านเลขที่ แล้วก็ทะเบียนรถมาก็ตัวนี้
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
อ้าวยายไม่รำเอายาย เดี๋ยวค่อยไป เอาละครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆกันนะครับที่ ศาลตาเซศาลยายนีหลักกิโลดวงวิญญาณสิบล้านนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฝั่งนี้หน่อยนิดนึง อ่า ใครเข้ามาแล้วก็แชร์กันไปนะครับขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู ให้เลขตัวไหนนะครับคุณผู้ชมนะครับประจำวันที่สิบหก มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า อ่ะดูดูนะครับปู่ผาแดงจะเขียนให้เลขอะไรนะครับ เป็น
เดี๋ยวค่อยโรยลำขอต่อเนาะ
ครับขออีกอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้ได้แปดตัวเดียวนะครับ ได้แปดตัวเดียวนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับปู่ให้แปดตัวเดียวนะครับให้เลขแปดตัวเดียวนะครับเดี๋ยวรออีก ครั้งหนึ่งนะครับว่าปู่จะให้เป็นเลขอะไรตอนนี้ได้ปู่บอกว่าได้แค่เลขแปดตัวเดียวนะครับใครเข้ามาแล้วเด้อคุณผู้ชมเด้อฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับนี่คือการบรรยากาศสดๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับ อ่ะวันนี้ปู่ผาแดงเชิบๆแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูอีก ดูอีกนะครับว่าปู่จะให้ตัวไหนนะครับ ดูก่อนนะครับ ตอนแรกๆนะครับคุณผู้ชมก็ได้เลขแปดนะครับได้เลขแปดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับปู่วงกลมให้เลขแปดนะครับสงสัยจะมาเด่นแปดนะครับ สงสัยจะเด่นแปดเนาะ วงกลมเลขแปดนะครับ มาหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับมาหนึ่งแล้วครับ แปด หนึ่งแปดสามนะครับคุณผู้ชมนะครับใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์เด้อพิมพ์ไว้นะครับหนึ่งแปดสามแล้วก็ หนึ่งแปด แปดสาม ครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะได้ชมนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศมุมนู้นก่อนนะครับวันนี้ก็มีผู้คนนะครับเดินทางมา ที่ศาลตะเซศาลยานีศาลตะจันหลักกิโลดวงวิญญาณสิบล้านแห่งนี้นะครับแล้วก็ถือว่าให้ถูกให้กับ เอฟ ซี ถูกกันมาแล้วหลายต่อหลายงวดเนาะใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับให้ทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับ คนสุรินทร์ทีวีนะครับนี่คือปู่ผาแดงนะครับ เขียนให้แล้วนะครับก็มีแปด วงกลมเลขแปดนะครับคุณผู้ชมนะครับ วงกลมเลขแปด ก็จะมีแปดสาม สามแปดเจ็ด หนึ่งแปดแปดสามแปดเจ็ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับสองสี่สองห้า นี่คือเด่นๆนะครับเน้นๆนะครับเน้นหนึ่งสามหนึ่งแปดสาม อ่ะดูวงกลมนะครับวงกลมก็หนึ่งแปดแล้วก็แปดเจ็ดนะครับเลขที่อยู่ในวงกลมนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมพิมพ์กันสาธุสาธุใครพิมพ์ก็ขอให้รวย
อ่ะแค่นี้ละนะ
ปู่ได้แค่นี้ใช่ไหมครับอ๋อปู่เห็นแค่นี้นะครับ
ครับผม ครับผม
งวดนี้คือแค่นี้ได้ได้แค่ตัวเลขแปด
ครับ ก็ ถ้าเอาอะไรมันจะนั่นไปเนาะ ก็เอาแค่นี้แหละ ประมาณนี้แหละ
ครับปู่
เออประมาณ
ก็คือ เด่นแปดเลยว่าปู่วงกลม
ก็ เราลำลำมาได้แบบนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ดึงมามีแค่นี้แหละ คือ
อืม
มันก็ตรงกันกับไอ้ไอ้กระท่อมสูง
กระท่อมสูง
ตรงกันครับที่ผมมาน่ะ
ตรงกันเลยใช่ไหมปู่
ตรงกันเลยครับ ตรงกันเลย
อ๋อตรงกับกระท่อมสูงเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับผมตรงกระท่อมสูงเพราะว่า
กระท่อมสูงนี่คือเลขตัวไหนครับปู่ผม
ก็ตัวนี้แหละตัวเดียวกันเนี่ยครับผม
ตัวนี้เลย เลขแปดเลขหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งสามแปดสามแปดเจ็ด
อ๋อ
ครับครับอันนี้เพิ่นเรียงมาให้หนึ่งสามแปดสามแปดเจ็ดแต่เราก็ก็ดึงออกมาแค่
หนึ่งสาม
เราก็พิจารณาดูคือเที่ยวเมื่อกี้มันศูนย์สามเจ็ดมันก็สามศูนย์สามเจ็ดศูนย์เจ็ดมันก็เข้าเนาะ
ครับ
แล้วก็ไอ้แปดห้าศูนย์มันก็เข้าศูนย์ห้า
เข้าเข้าข้างบนข้างล่าง
ครับข้างบนข้างล่าง
ครับ
ในว่างวดนี้ก็ ก็คิดว่ามัน มาตามนี้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็น
ครับครับก็คือเราลำได้ตัวนี้เนาะปู่เนาะลำ
เออตัวนี้ แต่ว่ามัน มันจะมีเลขที่
สื่อได้ตัวนี้
ที่เราเรียงเลขเลขเลขนั้นน่ะ ของเรามันจะมีทั้งหมดน่ะ
ครับ
หกตัวน่ะ ไม่ผิดสักงวด
อ๋อ
หกตัวไม่ผิดสักงวด แต่ไม่ใช่เลขล็อก
ครับ
แต่ไม่ใช่เลข เลขอะไรล่ะ เลขสูตร
อืม
แต่มันเป็นเลขที่ว่านิมิตมารวมรวมไว้
ครับ อืม
มันมีหกตัว
หกตัวไม่ไม่ไม่ผิดสักงวดเลย
ไม่ผิดสักงวด
อ๋อครับปู่
หกตัว มันก็อยู่ในในในหกตัวนั่นน่ะแหละ
อืมครับ
ก็แค่นี้แหละเนาะ
ครับผมอ่ะขอบคุณปู่ผาแดงหลายขอบคุณขอ
ก็ เออขอให้ ทุกท่านมีความสุขความเจริญ แล้วก็พบแต่สิ่งที่ดีในชีวิตสมหวังในชีวิต
ครับ ครับ
เจริญรุ่งเรืองทำการใดหน้าที่การงานก็ดีไปเหนือไปใต้ก็ขอให้ท่านมีความสุขสวัสดีชัยมงคลพรใดบารมีใดที่ท่านได้ รับก็ขอให้ผลบุญบารมีตั้งแต่อดีตชาติการปัจจุบันการอนาคตการขอให้ท่านมีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะจะพากษะอุอามะอามะอุเจริญเจริญยิ่งดีดีดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะมะพะทะนะโมพุทธะอิติสุขโตอาเจริญเจริญเจริญเด้อ
สาธุปู่สาธุนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้เห็นชัดๆชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมก็คือเลขที่ปู่ผาแดงได้สื่อได้จากหลักกิโลตาเซยามีตาจันหลักกิโลดวงวิญญาณสิบล้านหรือว่าหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับ ก็มีเลขเลขแปดนะวงกลมวงกลมไว้เลยคือเลขแปดแล้วก็หนึ่ง แปดสาม สามแปดเจ็ด หนึ่งแปดแปดสามแปดเจ็ด แล้วก็ ตัวนี้น่าจะพิเศษไหม สองสี่กับสองห้านี้น่าจะพิเศษไหมผมว่า นะครับคุณผู้ชมนะครับสงสัยจะพิเศษนะครับ เลขนี้นะครับ ถือว่า ขอให้ โชคดีกันทุกๆคนเด้อสาธุสาธุสาธุนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่ ศาลตะเซศาลยายมีศาลตะจันหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับ ข้างในนะครับคุณผู้ชมนะครับข้างในที่เลขออก เมื่องวดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับศูนย์ ห้าหกก็เข้าเต็มๆนะครับ เข้าเต็มๆแล้วก็มาเลขตัวนี้นะครับนี่ครับ หน้าครุฑหน้าครุฑ แล้วจะมีสองศูนย์เจ็ดเก้า นะครับเขาก็ตัดเล่นกันก็ถูกกันนะครับศูนย์เจ็ดเนาะ ส่วนงวดนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมเด้อสองเจ็ดอย่าลืมเด้อสองเจ็ดเจ็ดสอง นะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อเลขสองเจ็ดเจ็ดสองเด้อ สาธุสาธุสาธุ
พิจารณาดู แต่ว่าถ้าเราเลขหกตัวเนี่ยถ้าเอาไว้ดูก็ได้แต่ว่าซื้อเข้าทุกงวดหรอ เอาไว้ดูก็ได้ไหมเดี๋ยวจะเขียนให้ไหมหกตัวนะตั้งหากไหม
หกตัวเอาเขียนไว้หน่อยปู่
เป็นสูตรก็ได้
สูตรหกตัว
เออหกตัว
อ่ะ ดูกันนะครับสูตรหกตัวของปู่ผาแดง
พิจารณาเบื้องน้อยๆไม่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 ต้องกลับเด้อ
ไม่ไม่อ่าไม่มีพลาด
ไม่ไม่ต้องกลับเพราะว่าตัวนี้ผมผมจะรำมาตรงกับสูตรผมจะซื้อเองอะนะแต่ก่อนปกติ
สูตรไม่ต้องกลับด้วย มีคุณครูบอกไม่ต้องกลับ
มันจะตรงกัน
ตัวนี้เบอร์โทรปู่
สามหนึ่งแปดสามหนึ่งแปดหนึ่ง
วันนี้เบอร์โทร
สามหนึ่งแปดหนึ่ง
เบอร์โทรปู่ผาแดงจ้ะ
แปดสี่ เปลี่ยนตั้งไม่ต้องกลับเลยครับ
อืม
ตัวนี้ไม่ต้องกลับเลยสูตรหกตัวนะครับสูตร
ไม่ต้องกลับ ที่ที่ผมไปลำมาถ้ามันตรงกับชุดนี้ผมจะเล่นหนัก
สามหกสาม
อ๋อ
เออผมก็จะเล่น ตัวละ
อืมแปดเจ็ดของเรา
นั่นแหละหนักอยู่
อ๋อ
หนักอยู่
แปดเจ็ดแปดหนึ่งของเรา
อันนี้อะไรสามหกสาม
นี่คือสูตรสูตรปูเลยสูตรสูตรหกโต้สูตรหกโต้
ครับสูตร ครับ
อ่า
เป็นสูตรก็ว่าได้ผมว่าว่ามันตรงกับตัวนี้ผมก็จะเล่นหนักได้นะเนี่ย
นี่เห็นเบอร์โทรพร้อมอ่ะ ครับ
แต่ว่าเอาแค่นี้ก็ได้แล้วไม่ต้องเอาอะไรมาก
เอาแค่หกตัวนี่แหละเนาะปู่เนาะ
ครับ
ไม่ต้องกลับไม่
ตัว
ไม่ไม่ต้องกลับครับล่างบน
ต้องกลับ ล่างบนไม่ต้องกลับนะครับ
เออลองดู
ลองดู
ไปลองดูเด้อ
เพราะว่าทุกงวดผมก็เล่นทำอย่างนี้แหละแต่สั้นมันก็ว่ามีค่ารถค่า
เออปูมีคารถมากกันย้อนตัวนี้แหละ
เออไปนั่งดูพ่อ
ย้อนหกอรหันต์นี่แหละ
ไปล่ำเนี่ยไปล่ำให้มันมันตรงกันได้สิ
ย้อนหกอรหันต์นี่แหละอ๋อไปลำว่ามันสิได้ตรงกันบ่ถ้าตรงกันปุ๊บเมื่อใดแล้ว
ครับผม ก็
บุกเลย <laughs> บุกเต็ม
ปูสิบุกปูสิบุก
ก็
ที่
บุกเลยเออ
ไปเล่นตัวละพันสี่พันสี่ตัวละแสนเนาะตัวละแสน้สองแสนนี่
โอ เหรียญตัวละพันสี่พันสี่
ก็ ครับนั่นแหละนี่ผมก็เล่นลงแล้วตัวละพันสี่หมดแล้ว
อ๋อปู
แต่นุชได้นั่นสามหกเหมือนกัน
ปูเมียนแล้วตัวละพันสี่แล้ว
อืม
สามหก
เล่นตัวละพันสี่
หกอรหันต์หกอรหันต์เดี๋ยวชี้ให้แน่นี่
เออ
นี่เด้อนี่เด้อ
ครับ
นี่เด้ออยู่ในวงกลมนี่เด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวหน้าก็มี
มีสาม
ไม่
สามหนึ่งแปดอ่าหนึ่ง
แปดหนึ่ง
สามสี่แปดสี่
สี่แปดสี่ สามเจ็ด
สามเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เออนี่
แค่นี้เองบ่หลาย
อันนี้อันนี้คือเลขลำเลขสอง
เด็กปูซอง
เออเลขลำเลขสองเขามาเปรียบเทียบว่ามันตรงกันกับเลขที่ทำออกมาไหมนะนะ
อ๋อครับปูครับ
ครับก็เลยถ้ามันตรงกันเขาก็ เรียนยาวได้นะ
อืม
ครับผม ปกติผมก็ไม่เคยนะที่เพิ่งให้
แต่งวดนี้ตรงไหมปู่ตรงทุกตรงอะไร
ก็ก็มีตัวนี้เลยครับเนี่ยแปดเจ็ดเนี่ย
ฮะอะไรนะปู่
นี่แปด
มีแปดเจ็ด
เออแปดเจ็ดเนี่ย
เออ
แปดหนึ่งก็ต้อง
แปดหนึ่งก็ตรง
ครับเนี่ยเด้เขากลับเอาเนี่ย
เออ ครับ
แปดหนึ่ง
แปด
เออเขากลับเอานะ
เราเรียนเรียนสองตัว
อ๋อ
วิ่งแปด
แต่อยู่ในนี้ก็ เอาลองดูก่อนเนาะ
ลองดูก่อนลองดูครับผม
ไม่พูดดีกว่าเนาะ เออ
สาธุเด้อเอออ่าขอให้ถูกขอให้ถูก
ตัวตัวละตัวตัวละบาทก็หกบาทเนาะ
ครับตัวละ ใครไม่ซื้อเยอะก็ตัวละบาทก็พอปู่บอก
เออเอาลองเบิ้ง
แต่ปู่เหรียญละละหลายบาทละละ
ตัวละตัวละตัวละไอ้พันสี่เล่น
หลายแล้ว ตัวละพันสี่แล้วเออ
มันสออกหนึ่งสี่ศูนย์อีกเตีย
นะครับคุณผู้ชม
ตะอูมาอย่างตะอู อส
เป็นไงบ้าง เรื่อยๆอยู่ครับ เรื่อยๆเนาะครับผม
อาจารย์โอให้ซื้อสี่แปด
ยาย มักตัวไหนมักตัวไหนมาสิ
กับ ห้าสอง
เร็ว เร็วยายเร็วนี่มักตัวไหน
อาจารย์โอให้ซื้อสี่แปดกับห้าสอง
ก็เลยชอบชอบนะ
ยาย
ยายลุกแล้วยายลุกแล้ว
ยายลุกแล้ว
เร็ว
มามามาชี้ให้หน่อยยายยายชอบตัวไหน
ชอบมาได้
เออเดี๋ยวจะให้ยายชี้ให้เอายายมาแล้วยายมาแล้ว
ชอบตัวไหนเร็ว
อาจารย์รำเมื่อกี้มักตัวไหน
เออมักตัวไหนยาย
เร็วชอบนะ
เอาไว้คุณยายหน่อย
พี่ให้ยายนั่งด้วย
เออเก้าอี้มาใกล้ๆมา เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ลำให้ยายลำบ่
อ่าไหนอ่ะดูซิอันไหน
ชอบตัวไหนยาย
ชอบตัวไหนชี้เลยชอบตัวไหน
เล็งดูเล็งดูยายอายุ
เนี่ยเยอะแยะเลยไหมอ่ะนี่ว่านาเนาะอันนั้น
แปดสิบเก้าแล้ว
อสมาอาสามา
เบอร์โทร เบอร์โทรอืม อืม
อ่ะ
จะพามานะ
อ่าชอบตัวไหน
ยายชอบตัวไหนเลขรำเมื่อกี้
ยายชอบตัวไหนอ่ะลองลุ้นลุ้นนะครับลุ้นก่อน
ที่แม่ชอบอะไรไม่ชอบเนาะ
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
เลขไม่สวยก็รวยได้เอาลองดู
ยายชอบตัวไหน
ชอบตัวไหนก็บอกนะ
เลขไม่สวยก็รวยได้ในเมื่อเรามีโชค
ในในเคยเคยชอบนะ
น่าเห็นไหมนั่นสามหนึ่งแปดหนึ่งเห็นไหมนั่นรถเมื่อกี้น่ะแปดแปดหนึ่งนั่นเห็นไหมนั่นแปดหนึ่งมาแล้วน่ะ
จะโอนมาชอบนะ อ๋อดูกันเอง เนี่ยนะเนี่ยนะ
นั่น
นี่อ๋อสองห้า
จานุโอ้โหจานุ
เออเห็นไหม
ชอบสองห้า
พี่อูพี่อู ชี้ให้หน่อย
รู้จักพี่อู้หน่อย เห็นไหมรู้จักพี่อู้อีกเห็นไหมนี่เนี่ย เมื่อกี้มันแปดแปดหนึ่งไอ้นี่มันแปดแปดแปดหนึ่งเมื่อกี้มันมาเมื่อกี้มันจอดมันแปดแปดหนึ่ง
ไหน แปดแปดหนึ่ง
ครับ
โอ้
นี่มันมาแปดหนึ่งเมื่อกี้มันจอดเมื่อกี้นี่แปดแปดหนึ่ง
บ่ ทีนี้ก็แปดหนึ่งเลย
อืม นี่ก็แปดหนึ่งไอ้นั่นก็หนึ่งแปด
โอ้โหชอบเลยทีนี้ชอบเหมือนผมเลย
อันนี้บ้านเลขที่ผมนี่บ้านเลขที่ผมสามแปดหนึ่งนี่
เออครับ
ได้สามแปดหนึ่ง
มักคือกันมักคือกันมักคือผมเลย
ถ้าไม่เชื่อไปดูบ้านเลขที่ผมเลยนะ
ครับ
ดูในไลน์ก็ได้บ้านเลขที่เอ่อ
เออในไลน์ครับ
บ้านเลขที่ดวงประทีปใจงามเนี่ยบ้านเลขที่สามแปดหนึ่งทับหกนะ
เออ เออครับโอ้
ดูได้เลยนี่นี่หนึ่งสามหนึ่งแปดสามนี่
ครับ ดวงประทีป
อ่าทะเบียนรถมาแปด
อ่าโอเคโอเค
แปด
ขอบคุณหลายขอบคุณหลายยายชอบตัวไหนยาย
จ้า นี่แกชี้เลขนี้
โอ้ยายชี้เลขไหน
บ้านเลขที่แล้วก็ทะเบียนรถมาก็ตัวนี้
อืม
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
แล้วก็สองห้า
อ๋อครับเอาพิจารณาดูพิจารณาดู
จ้า
เอาพิจารณาดูเด้อ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ